ซื้อจริง จ่ายจริง รับซื้อห้าบาทครุฑเฉียง ช่องปอปา รับซื้อเหรียญกระสาบหลากหลาย ซื้อขาย ได้จริง ช่องปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกระสาบ หายาก ซื้อและขายเหรียญกระสาบหายากซื้อจริงจ่ายจริงๆสวัสดีครับ เอฟ ซี ผู้ ติดตามช่องปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณกลับมาพบกันอีกเช่นเคยฮะ เอฟ ซี กับการอัปโหลดวิดีโอตัดต่อวิดีโอ ประกาศรับซื้อเหรียญ เอฟ ซี คลิปนี้ก็มาเป็นคลิปวิดีโอเบาๆนะฮะมาเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆราวสักสิบนาทีไม่มีอะไรมาก เอฟ ซี ฮะนอกเหนือจากการที่จะประกาศรับซื้อเหรียญเท่านั้นเองนะฮะ สำหรับนักสะสมท่านใดนะฮะหากมีเหรียญที่ท่านต้องการแบ่งขายให้ช่องของป่าลองสำรวจตรวจตาดูซิว่าเหรียญที่ท่านมีอยู่นั้น เป็นเหรียญที่ตรงตาม ช่องปอปาประกาศรับซื้อไปหรือเปล่านะฮะหากเหรียญของท่านมีเหรียญของท่านใช่ตามที่ปอปาประกาศรับซื้อไปก็สามารถ เอฟ ซี ฮะนะติดต่อช่องของปอปามานะง่ายๆเลยขั้นตอนแรกนะฮะให้ เอฟ ซี นั้น เพิ่ม ไอ ดี ไลน์ช่องของปอปานะฮะหลังจากนั้นก็ทักสติกเกอร์ไปทักทายแอดมินสักนิดหนึ่งทำความรู้จักกันแล้วท่านก็ถ่ายรูปเหรียญทางด้านหน้าด้านหลังนะฮะส่งให้แอดมินช่องของปอปานั้นตรวจสอบตรวจสอบดูซิว่าเหรียญของท่านนั้นอยู่ในสภาพไหนนะฮะแอดมินเขาจะได้ประเมินราคาได้เนาะช่องทางการติดต่อวันนี้ปอปาขึ้นไว้ตั้งแต่ต้นคลิปวิดีโอเลยนะ เอฟ ซี ก็เพิ่มไอไลน์ฮะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง หรือใครที่เพิ่ม ไอ ดี ไลน์ไม่เป็นเล่นไลน์ยังไม่เก่งก็สามารถที่จะใช้เบอร์โทรฮะ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง เช่นเดียวกัน ติดต่อแอดมินมาก่อนคร่าวๆนะฮะเนาะลองสอบถามแอดมินดูนะฮะประมาณนั้นเลย เอฟ ซี เหรียญห้าบาทครุฑเฉียงปีพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบ เป็นเหรียญห้าบาทหมุนเวียนสมัยรัชกาลที่เก้า ผลิตออกมาใช้จ่ายหมุนเวียนนะฮะก็ราวปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดี ปอปารับซื้อฮะ ไม่ว่าจะผ่านการใช้งานสมบูรณ์หรือไม่ผ่านการใช้งานโอเคเนาะปอปาจะเริ่มเลย เอฟ ซี ฮะเหรียญห้าบาทครุฑเฉียงปีพศสองพัน ห้าร้อยยี่สิบ มียอดจำนวนการผลิตออกมาราวสัก ยี่สิบเจ็ด ล้านเหรียญนะฮะ ยี่สิบเจ็ด ล้านเหรียญ แน่นอน เอฟ ซี จำนวนการผลิตออกมามากถึงระดับได้หลายล้านเนี่ยแน่นอนเนาะเหรียญปกติธรรมดาเนี่ย ไม่มีราคาหลัก หมื่นหลักแสนอย่างแน่นอนนะฮะ โดยเฉพาะเหรียญห้าบาทครุฑเฉียงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเนี่ยจำนวนการผลิตมากถึงยี่สิบเจ็ดล้านเหรียญนะฮะ นักสะสมมองว่าเป็นเหรียญหาง่ายอยู่นะราคาซื้อขายก็เลยไม่แพง สำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว เอฟ ซี ฮะปอปาก็รับซื้ออยู่ที่ประมาณเหรียญละ สิบสี่ถึงสิบห้า บาท สำหรับผ่านการใช้งานสมบูรณ์ ถ้า ไม่ผ่านการใช้งาน ก็รับซื้อกันอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ถึง เก้าสิบ บาทกันเลยทีเดียวนะฮะมาปรับราคาเพิ่มราคารับซื้อให้อีกต่างหากสำหรับคลิปเนี้ยนะนี่ไม่ใช่ราคาถูกแล้วนะ เอฟ ซี นะฮะไม่ใครไม่เชื่อปะปาก็ลองอส่งรูปเหรียญของท่านไปตรวจสอบประเมินราคาตลาดเหรียญทั่วๆไปก่อนก็ได้นะฮะนะจะได้รู้จักว่าราคาของเหรียญห้าบาทครุฑเฉียงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบผ่านการใช้งานไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยใกล้เคียงกับที่ปะปาประกาศรับซื้อไปหรือเปล่านะฮะ นี่คือราคาของเหรียญห้าบาทครุฑเฉียงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ เอฟ ซี แล้วก็ยังมีอีกปีหนึ่งนะฮะ สำหรับเหรียญห้าบาทครุฑเฉียง ตามมาติดๆเลย เอฟ ซี ฮะ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ทั้งด้านหน้า และด้านหลัง คล้ายกันทั้งหมดน่าจะใช้บล็อกเดียวกันนะ เอฟ ซี แตกต่างกันตรงที่ ปีพศเท่านั้นเอง นะฮะระหว่างปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแล้วก็ยี่สิบสองมีจุดแตกต่างกันแค่นี้เอง แล้ว เอฟ ซี ก็มีจุดหนึ่งเช่นเดียวกันนะฮะก็คือจำนวนการผลิต นะอย่างเหรียญห้าบาทครุฑเฉียงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบฮะเหรียญแรกที่ว่าทำคลิปไปก็จะผลิตออกมายี่สิบเจ็ดล้านเหรียญนะฮะ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองเนี่ย จำนวนการผลิตออกมา เอฟ ซี ค่อนข้างจะเยอะ ค่อนข้างจะมากฮะ เจ็ดสิบสองล้านเหรียญเลย มากกว่าปีสองสิบไม่ใช่น้อยนะฮะมากกว่าปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบไม่ใช่น้อยล้านเลยนะฮะ แต่ เอฟ ซี ฮะปอปาก็ยังให้ราคารับซื้อใกล้เคียงกันนะฮะ ถ้าหากเป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ผ่านการใช้งานสมบูรณ์เนี่ยก็จะอยู่ที่ สิบสามถึงสิบสี่ บาทนะฮะผ่านการใช้งานสมบูรณ์ แต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งานเลยก็ราวเหรียญละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาท หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาท ราคาของเหรียญห้าบาทครุฑเฉียงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เอฟ ซี ฮะจะต่ำกว่าจะถูกกว่าปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองในช่องของป.ปานะฮะ นะก็ยังไงดีถึงแม้ว่าจะมียอดจำนวนการผลิตออกมาแตกกันค่อนข้างจะหลายล้านเหรียญก็ตามเนาะแต่ป.ปานั้นเล็งเห็นว่าเหรียญห้าบาทครุฑเฉียงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองเนี่ย เขาก็ไม่เชิงจะหาง่ายซะทีเดียว นะไม่เชิงจะหาง่ายซะทีเดียว เอางี้ก็แล้วกัน เอฟ ซี ฮะนะป.ปารับซื้อตามราคานี้เลย ห้าบาทครุฑเฉียงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบใช่ไหมเออรับซื้อผ่านการใช้งานฮะสิบสี่ถึงสิบห้าบาท ไม่ผ่านการใช้งานฮะแปดสิบถึงเก้าสิบบาท แต่ถ้าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ผ่านการใช้งานสมบูรณ์รับถือรับซื้ออยู่ที่ สิบสามถึงสิบสี่ บาท แตกต่างกันนิดเดียวเท่านั้นเอง แต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งาน เอฟ ซี ฮะ รับซื้อ ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาท นี่คือราคาปัจจุบันล่าสุดในคลิปนี้ล่าสุด เอฟ ซี ฮะนะก็ หากใคร คิดว่าราคานี้เหมาะสมพอควร ก็สามารถติดต่อช่องของปามานะแต่ถ้าใครคิดว่าราคานี้ยังต่ำจนเกินไปยังไม่อยากขายนะก็เก็บเหรียญของท่านไว้ก่อนเนาะเก็บเหรียญของท่านไว้ก่อน แต่สำหรับใครที่ต้องการแบ่งขายกับช่องของปาฮะก็สามารถติดต่อช่องของปามาได้เลยเนาะช่องทางการติดต่อป.ปาวางไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอแล้วนะฮะเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ส่งรูปเหรียญของท่านฮะถ่ายรูปหน้าหลังให้ชัดเจนมีจำนวนกี่เหรียญกี่เหรียญก็แจ้งแอดมินคุยกับแอดมินเข้าไปถ้าเหรียญของท่านของท่านใช่เนี่ยยังไงแอดมินเขาก็ประเมินราคาให้เพราะป.ปานั้นต้องการตามหาเหรียญที่ป.ปาประกาศรับซื้ออยู่นี้นะฮะโอเคเนาะ ครับ เอฟ ซี ก็ ยังไงดีนะฮะช่องป.ปาก็เป็นช่องที่เปิดมาปีนี้ปีที่สี่แล้วนะฮะหลายคนหลายท่านก็ถามกันมาว่ารับซื้อเหรียญจริงไหมนะฮะบอกไม่ต้องกังวลเลย ไม่ต้องกังวลเลยและก็ไม่ต้องทำใบประกันไม่ต้องทำใบอะไรทั้งสิ้นทั้งปวงนะฮะนะเออท่านเพิ่มเพียง ไอ ดี ไลน์ช่องของป่า แล้วท่านก็ถ่าย รูปเหรียญของท่านทั้งด้านหน้าด้านหลังให้ชัดเจนส่งให้แอดมินประเมินราคากัน โอเคเนาะ เอฟ ซี ก็ผ่านกันมาเกือบสิบนาที สำหรับคลิปนี้ ใครจำกันได้บ้างเอ่ยนะฮะ หากใครจำทางด้านราคาอะไรไม่ได้นี่ก็สามารถที่จะรีคลิป กลับไปดูอีกครั้งวนกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งหรือว่าหลายๆครั้งนะ เอฟ ซี จะได้ทำความเข้าใจกับ เนื้อหาสาระนะที่ปอปานั้นได้นำเสนอตั้งแต่ต้นคลิปไปนะฮะเราจะได้เข้าใจทางด้านราคาของเหรียญนะฮะจำนวนการผลิตเท่าไหร่ทำไมราคาถึงซื้อขายไม่ถึงหลักหมื่นหลักแสนนะฮะนี่คือราคาความเป็นจริงหรือใครที่ติดต่อขายได้ราคาแพงกว่านี้สูงกว่านี้ปอปาก็ยินดีด้วยแต่ท่านยังไม่พบช่องทางที่ท่านติดต่อส่งขายได้ราคาเป็นหมื่นเป็นแสนจริงๆจะส่งขายกับช่องของป่าปอปาก็ยินดีรับซื้อเหรียญของท่าน เอฟ ซี ก่อนจากกันไป ก็ฝากนิดหนึ่งฮะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยกดติดตามช่องของป่า ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนกดไลค์ และกดแชร์ ครับ เอฟ ซี เนาะคลิปนี้ก็สมบูรณ์แล้วล่ะนะสำหรับใครที่มีเหรียญห้าบาทครุฑเฉียงไม่ว่าจะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแล้วก็ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองหรือว่าเหรียญอื่นๆที่ปอปาสร้างคลิปประกาศรับซื้อไปนะฮะก็สามารถ ติดต่อช่องของปอปามาเนาะติดต่อช่องของปอปามานะถ่ายรูปเหรียญหน้าหลังส่งให้แอดมินประเมินราคา เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยกลับมาพบมาเจอกันใหม่ เอฟ ซี ฮะนะก็คอยติดตามช่องของป่าให้ตลอดเลยว่าปอปานั้นรับซื้อเหรียญอะไร คลิปนี้ สวัสดีครับ